อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูอ่าพามาดูวิธีการ ชุบแข็งนะครับไอ้เจ้า มีดกลึง อันนี้ไม่ใช่มีดกลึงครับ ก็คือ เหล็กตลับลูกปืนนะผมมาตีเป็นแบนแล้วก็ มาออกแบบใส่ตัวนี้นะครับ ในการปาดบ่า อ่าไอ้เจ้า บ่าวาล์วของมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย บ่าวาล์วตัวนี้มันแข็งเป็นเหล็กกล้านะครับผมต้องใช้เหล็กกล้าคาร์บอนตัวนี้ ซึ่งเป็นตลับลูกปืนนะครับ มาตีให้แบนแล้วก็ออกแบบรูปทรงครับ แล้วก็ทำการ ชุบนะครับ เผาไฟให้ร้อนนะครับ ก็ จะชุบด้วยน้ำนะครับ เพื่อจะให้มันความกล้าความแข็งมันเนี่ยเพื่อที่จะ ปาดไอ้เจ้าบ่าวาล์วนี้ได้นะครับ เนี่ยอย่างแข็งเลยนะครับ อ่าเพราะว่าผมต้องปาด หน้ามันให้แบนลงไปนะครับ เพราะว่ามันลึก บ่าวาล์วมันลึกมันซุดเยอะเนี่ย เราต้องปาดหน้าวาล์วลงไป บ่าวาล์ว ให้มันเสมอแล้วก็ทำองศาใหม่นะครับ อ่า นี่ผมก็ทำการ ก่อไฟก็ ผมจะใช้ลมมาเป่าให้ไฟแดงๆก็ พอมันแดงแล้วก็เราก็จะจับมาใส่ ชุบแข็งมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่ชิ้นงานเข้าไปนะครับเนี่ย ชิ้นงาน นี่ครับเดี๋ยวเผาไฟร้อนนะเป่าไฟแรงๆเลยครับ เอาให้มันเหล็กมันแดงเลยนะครับ อ่าแดงครับได้ที่นะครับ ให้เน้นที่คมไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ให้ความร้อนกระจายตัวลงมาครับ ไม่ให้มันแข็งมากแข็งมากแตก อ่อนมากก็ไม่เข้าครับ คืนไฟสักนิดนึงครับ อ่าเราก็จะได้ ใบมีดที่ใช้ กัดบ่าบาวที่แข็งแรงแล้วนะครับ ถ้าไม่งั้นไม่เข้าแน่นอนครับ